ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC บ่าวอุบลทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมการลงเทรลเลอร์ของรถแมคโครล้อยางครับผมในทีมงาน อีกคันหนึ่งครับเพิ่งย้ายไปซ่อมมาครับเพื่อนๆกลับมา ทำการลงเทรลเลอร์และบ่าวอุบลก็ได้โอกาสมาถ่ายเพื่อนๆดูครับ ปกติทุกคนก็อาจจะเคยเห็นเนาะแต่แมคโครล้อแท็กที่เดินลงเทรลเลอร์นะครับ ภาพบรรยากาศการลงแมคโครของล้อยางอาจจะไม่ค่อยได้เคยได้ประสบพบเห็นกันทั้งไหร่นะบ่าวอุบลเอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับ คาดว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนที่เคยเห็นแล้วเนาะ ก็ มาดูกันครับ โอ้ โอ้ลงกันแบบนี้เลยนะครับ โว้ยพี่กันจวดๆเลยแม่ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห ระดับฝีมือแล้วครับ นี่ครับ ปกตินะครับรถ แมคโครล้อยางแบบนี้เวลาขึ้นเขาจะทำการ เดิน ถอยหลังขึ้นเนาะครับแต่นี่ สุดยอดด้วยฝีมือก็เลยเอาหน้าขึ้นด้านนี้เป็นด้านหน้านั้นเพื่อนเดินหน้าขึ้นเวลาลงก็ถอยหลังหากว่าตอนลงมันจะลำบากหน่อยนะครับหากว่าผู้ที่ยังไม่ชำนาญหากว่าเอาด้านหลัง ขึ้นไปมันจะสบายนะครับเวลาเราลง เวลา ขึ้นด้วยล้อหลังตอนลงก็จะสบายอ่ะพูดไปงงไปนะครับอ่ะกลับมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาไปซ่อมอะไรมาหายไป 3-4 วันกับแมคโครล้อยาง พัดขาเดินของเรานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะใช้ให้ย้ายท่อให้ครับวันนี้บ่าวอุบลจะทำการ วางท่อตรงจุดนี้ แต่ท่อระบายน้ำอยู่ไกลมากนะครับผลประโยชน์ที่มีล้อยางในหน้างานก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าเขาลงทีเดียวจวดเลยนะไม่มีอะไรมากมายให้ตื่นเต้นครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอุบลด้วยนะครับ